สวัสดีครับผมเก่งมาลูครับและในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Tree of Savior Neverland นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพามาแนะนำเจ้ากิจกรรมใหม่ครับเหลือกินเหลือใช้ซึ่งกิจกรรมเหลือกินเหลือใช้เนี่ยหน้าตาวิธีการเล่นมันจะเป็นอย่างไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแนะนำร้านนี้เลย Easycard สะดวกปลอดภัยรวดเร็วต้อง Easycard เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมเกมนี้กันนะครับผมขออธิบายเงื่อนไข คร่าวๆเลยนะครับก็คือในเกมนี้เขาจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ ฝั่ง คนหากับฝั่งคนแอบแล้วกัน ไอฝั่งคนหาเนี่ยก็ต้องไปจับศัตรูให้ได้ครบ3คนส่วนไอ ฝั่งคนแอบเนี่ยเราก็ต้องหนีครับ หนีคนจับและระหว่างหนีเราก็ต้องรวบรวมตะกร้าปลาไว้ให้ได้ทั้งหมดครับประมาณนี้คร่าวๆนะซึ่งมันก็จะสุ่มนะครับว่าเราจะได้เป็นคนหาหรือคนหนีนั่นเองนะครับแล้วก็ของรางวัลที่จะได้จากกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมด3กล่องนะครับกล่องฟ้าเนี่ยจะให้ปลาแห้ง 8,000 แล้วก็ใบไม้สีเงิน 30,000 กล่องม่วงจะได้ตั๋วกาชาพูดแมว1มานา 8,000 แล้วก็ใบไม้สีเงิน 50,000 ส่วนสีทองครับจะได้อัมพันแสง100ปลาแช่แข็ง50ดอกไม้สีเงิน60ครับ อันนี้สีฟ้า อันนี้สีม่วง แล้วก็อันนี้สีทองนะครับซึ่งสีทองเนี่ยดีสุดเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมาเล่นให้ครบทุกวันนะครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันรีทุกวันนะตอนตี 5ของเกมนะครับแล้วก็มีระยะเวลาการเล่น7วันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ ไปยืนยัน ตอนนี้เนี่ยเราสุ่มได้เป็นนักล่านะครับนักล่านี่จะมี skill อยู่3อันครับ skill แรกเนี่ยไว้จับแมวครับ skill ที่2เนี่ยเอาไว้ กดติดตามมันจะวางปลาฉลามไว้บนพื้นครับถ้าเกิดมีศัตรูมาแถวแถวปลาเนี่ยเราจะรู้ตำแหน่งครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเร่งความเร็วครับ เราจะเดินเร็วมากเพื่อไปจับศัตรูนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็หาไปก่อนตรงกลางเนี่ยคือ map ของพื้นที่นี้นะครับช่วงแรกเนี่ยเราพยายามเดินเข้าไปที่ปลาดาวครับแล้วก็ไปเป่ายิงฉุบโอ้ยแพ้อีกถ้าเราเป่ายิงฉุบชนะเนี่ยปลาดาวจะทำหน้าที่สอดส่องตำแหน่งของแมวให้เรานะครับหรือผู้หนีนั่นเองเราก็พยายามไปเป่าอุ้ยเสมออีกขอชนะถ้าเราชนะเนี่ยมันจะขึ้นด้านบนปลาเป็นรูปตะกร้านะครับนี่เห็นไหมนี่ ก็คือถ้าเกิดมีแมวมาใกล้ๆเนี่ยเราจะรู้ตำแหน่งเลยนะครับมันจะขึ้นโชว์บนแมปนั่นเองนะครับผม ระวังไอตัวติดตามไว้ด้วยตรงนี้ อันนี้เป่ายิงฉุบยังต้องเป่าด้วยโอ้ยไม่อยากเล่นโอ้ยทำไมไม่อยากเล่น เราอยากเล่นนะ เราอยากเล่นกันนายอุ้ยนี่แมวตรงนี้ครับเห็นไหมมันขึ้นโชว์ครับก็คือเราไปเป่ายิงฉุบไว้ มีคนไปเป่ายิงฉุบไว้ครับมันก็จะขึ้นโชว์ นี่แมวอยู่ตรงนี้ครับ วิ่งไปดักเลยวิ่งไปดักวิ่งไปดักวิ่งไปดัก อุ้ยจับไม่โดนได้ไงเนี่ย ทำไมผมถึงจับไม่โดนโอ้โหแล้ว skill มันก็โคตรช้าจบจับโดนแล้วครับผมทีนี้เนี่ยเราจะจับได้เนี่ยเราต้องเป่ายิงฉุบอีกทีนะครับไปค้อนผมชนะครับผมก็จับแมวได้แล้วครับผม อันนี้เราก็เป่ายิงฉุบโอ้แพ้อีกแล้วเอ้ย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็กดนี่เลยเรากางติดตามไว้ตรงนี้เลยครับผม เอาไว้ดูเผื่อมีคนมาช่วยนะครับผม แมวเนี่ยสามารถมาช่วยเพื่อนได้นะครับเราก็ต้องดักไว้แมวทำหน้าที่ต้องเก็บตะกร้าแบบนี้จำนวน12ตะกร้านะครับซึ่งเราดักไว้แล้ว นี่อันนี้เนี่ยเขาก็กด ปลานี่สอดส่องให้เราอยู่แต่ถ้าเกิดแมวสามารถเอาชนะปลาได้มันก็จะไปช่วยแมวแทนนะครับอุ้ยเสมอ ชนะครับสอดส่องให้เราเมื่อกี้เหมือนกระพริบกระพริบแถวๆนี้นี่มันสอดส่องให้แมวอยู่เราต้องไปล้างครับเราต้องไปล้าง ชนะแล้วโอเค นี่แมวสอดส่องให้เราแล้วครับ ไอ้ไม่ใช่แมวปลาดาวสอดส่องให้เราแล้วเรียบร้อยตอนนี้ นี่เราต้องกางไอตัวติดตามไว้ด้วยนิดนึงครับ เพื่อเอาไว้ดูนะไว้ดูอันนี้แมวนี่เป็นของแมวเราต้องไป ยึดที่ก่อนครับ ไม่งั้นเราจะเล่นยากนะเขาจะรู้ตำแหน่งเราหมดเลย แล้วเราจะไม่รู้ตำแหน่งเขานะครับ โอเคเรายึดเราค่อยๆไล่ยึดทีละอันนะ โอ้ยอันนี้มันมีคูลดาวน์อยู่เมื่อกี้เราเล่นแพ้ไปแล้ว <laughs> นี่แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่ มาให้จับซะดีๆอุ้ยไม่โดนได้ยังไง โอ้โหเอานี่มีฉลามตึงไว้อยู่โอเค ค้อนไป อุ้ยเสมอครับ ค้อนอีกทีเราย้ำไอชนะโอเคจับได้แล้วอีกตัวครับผม กลางอาณาเขตเลยนี่แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่ไปครับไปครับไปดักเร็วไปดักเร็ว อีกตัวหนึ่งก็จบแล้วครับเราไปดักเลย นี่เราไปดักด้านซ้ายเพื่อนไปดักขวาแล้วครับผมอุ้ยแต่แมวเหมือนจะผมว่าน่าจะอยู่ข้างล่างนี้แหละ ผมว่าใช่แน่โอ้ยแต่ไม่น่าใช่เพราะว่าเรามีฉลามอยู่แสดงว่าแมวไม่ได้อยู่น่าจะอยู่ซ้ายล่างแถวๆนี้ ผมว่าใช่ ผมเมื่อกี้มันกระพริบกระพริบแถวนี้เนาะเดี๋ยวกลางสักอันหนึ่งก่อน นี่แมวอยู่นี่แมวอยู่นี่ไปครับแมวโดนแน่แมวโดนแน่ ค้อนไป ชนะไหมอุ้ยแพ้โอ้ยถ้าเราแพ้แมวแมวจะหนีได้แล้วเราจะโดนล็อกครับ เร่งความเร็วไปไปจับอีกทีจับอีกทีจับอีกที เมื่อกี้เขาออกกระดาษใช่ไหมไปกันไกลชนะเรียบร้อยครับผมจับคนเดียวเลย3ตัวดู18แต้มจับขโมยได้3ครับ ทีนี้เราเป็นแมวบ้างครับผมนับถอยหลังครับนี่มันบอกเลยว่าผู้ล่าเนี่ยอยู่ซ้ายล่างนะ ก็อันดับแรกเราต้องไปเป่ายิงฉุบเพื่อ ให้ปลาดาวเนี่ยใจดีกับเราก่อนนะครับไม่งั้นปลาดาวมันจะระบุตำแหน่งเรา ชนะแล้วโอเค แต่มันก็มีข้อเสียนะครับก็คือเขาก็จะรู้ว่าเราเนี่ยอยู่แถวไหนนะ skill ของแมวเนี่ยมันก็จะมีตาบอดลดความเร็วช่วยเหลือนะครับ ตาบอดเนี่ยก็คือจะทำให้ผู้ล่าเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนลดความเร็วก็ตามชื่อเลยมันก็จะทำให้ผู้ล่าเนี่ยหนืดครับเนี่ยมันจะเป็น skill งี้ ถ้าเกิดมาโดนวงมันก็จะหนืดครับแต่ผู้ล่าก็จะรู้นะครับว่าเราอยู่ใกล้ๆนี่ กว่าเป่าชนะหมดเลย ส่วนช่วยเหลือนี้ก็คือไปช่วยเพื่อนที่โดนจับครับมันจะมี cooldown โอ้ยเสมอ ชนะรัวชนะรัวข้างล่างผมชนะรัว ทีนี้ผมยังไม่ได้เจอไอ้นี่อุ๊ยไอ้นี่มีนักล่าเขาดักไว้ครับ เสมอเสมอ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้อุ้ยหนีไม่ทัน โอ้ยเสมอ แพ้เลยผมหนีไม่ทันทุกคน <laughs> มัวแต่ไปเป่ายิงจูกับไอ้ปลาดาวโถ่เอ้ย แล้วถ้าเกิดเราโดนจับเนี่ยเราก็นิ่งเลยใช้ skill อะไรไม่ได้แล้วครับต้องรอเพื่อนมาช่วยเราอย่างเดียวครับแต่ทีเนี้ยช่วยยากเพราะว่า ผมเนี่ยอยู่หูกลางดงเลยครับโอ้ช่วยยากมากเลยทีนี้เพื่อนเราโดนจับอีกหนึ่งแล้วครับแล้วก็น่าจะใกล้แพ้เลย <laughs> เกมเนี้ยแมวเล่นยากนะครับผู้ล่าเนี่ยผมมองว่าเล่นง่ายกว่าเยอะเลย <laughs> มาครับผม ขอลองเล่นอีกตาหนึ่งเราอยู่บนบนเลยเดี๋ยวตาเนี้ยผมจะไม่ไปเป่ายิงฉุบกับป่าละผมจะเก็บไอ้นี่อย่างเดียวเลยเก็บปลาอย่างเดียวไม่เป่ายิงฉุบกับไอ้ปลาดาวแล้วนะครับจะลองเล่นแผนนี้ดูผมว่าแผนนี้ก็ work นะถ้าสมมุติเราจะเน้นเก็บแต้มอ่ะรีบหาพวกนี้เนี่ยก็ดีครับนี่อ่ะไปเก็บตะกร้าปลาเลยมันมี12นะครับ รีบเก็บเลยเก็บแล้ว1รีบหาเลย ช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นช่วงฟาร์มของแมวนะครับ ถ้าเกิดโดนจับไปสักตัวหนึ่งเนี่ยเริ่มยากแล้วครับผม เราหาโซนล่างก่อนเลย ตะกร้าก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับโอ้โหค่อนข้างยากเลยทีเดียว หลบครับหลบผิวผมผิวผมหลบผิว อุ๊ยตอนนี้เขาเปลี่ยนเป้าหมายมาหาผมครับโอ้ยไหนผมต้องกางลดความเร็วก่อน อุ้ยผมเจอไอ้นี่อีกโอ้ยอย่านะอย่านะ อย่ากัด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 โอเครอดรอดอยู่รอดอยู่ <laughs> โอเคไม่ตามมาแล้วครับเขาไม่ตามผมมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเก็บตะกร้าตรงนี้เลย คือแมวจริงๆก็ดิ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ได้จะแบบว่าโดนตามง่ายๆนะ เพราะว่าเขาจะมาจับเราได้นี่เขาต้องประกบเราเลยนะครับเราถึงจะโดนจับนะ อุ้ยโดนเห็นอีกแล้วเราต้องเป่ายิงฉุบก่อนเพื่อไม่ให้เขา จับเรา อุ้ยเห็นอีกแล้ว โอเค เก็บก่อนทันไหมคิดว่าทันไหมครับ โอเคทันผมไปแล้ว <laughs> สโลว์ไปก่อนนะนี่ลากปลาฉลามมาด้วย หยุดหยุดโอเค ตาบอดไปก่อน โอ้โหเรายังเก็บไม่ถึงไหนเลยครับทุกคน แล้วเราจะไปช่วยเพื่อนก็ลำบากอีกทีนี้ เพื่อนโดนไปแล้วครับ โอ้โหมันไอ้นี่หมดเลยอ่ะมัน เพื่อนเอ้ยเพื่อนเรายังไม่โดนนี่หว่า เพื่อนเรายังไม่โดนเพื่อนเรายังไม่โดน โอ้ยขวาล่างนี่โดนไปแล้วครับเพื่อนเรา เอ้ย โอเคชนะแล้วรีบไป ชนะแล้วโอ้ยผมต้องรีบไปก่อนครับแมวเขามาแล้ว ไม่มีเวลาให้เราเก็บ <laughs> เนี่ยเราย้อนไปเก็บได้ไหมอุ้ยไม่ได้ โอ้เขาเห็นเราแล้วไม่น่าเลย โอเคเราหนีเราน่าจะหนีรอดอยู่ครับ นี่เขาขึ้นไป โอ้เราต้องหลบมาข้างล่างเลยนะ โอ้ไม่ได้อีกโอ้ตายละ
말은 해줘야 하는데
<laughs> หลบก่อนครับ หลบก่อน เล่นยากเหมือนกันนะครับ แมวเนี่ย <laughs> ปลาอยู่ไหนไม่มีให้เก็บเลย โอ้โห เขาดักทางผมอะทุกคน แต่เขาน่าจะไม่รู้ว่าผมอยู่ไหน ไอ้นี่เป็นพวกเราหรือเปล่า นี่เป็นพวกเรา นี่เป็นพวกเรา อุ้ย เขาเห็นผมแล้ว ไม่ โอ้ ผมจะไปทางนี้ก็ไม่ได้ โอ้ย โอ้ยน้อ สโลไปซะ โอ้ เสมอครับ <laughs> ก็คือเขาจับเราไม่ได้ เราก็จะได้แต้มตามปลาที่เราเก็บได้นะครับ ตัวละ2แต้ม อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับกิจกรรมใหม่ เหลือกินเหลือใช้ ก็คือผมว่าเล่นเป็นผู้ล่านี่สนุกกว่าเยอะเลย <laughs> แต่ถ้าเล่นเป็นแมวเนี่ย พยายามเน้นเก็บแต้มตอนแรกเยอะๆครับ เพราะหลังจากนั้นน่ะ เราจะไม่ได้เก็บแล้วครับ หนีอย่างเดียว <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ เพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม